อาตุยอยู่ไหน ตุยเข้ากรงได้แล้วค่ะ เบาๆนะเข้ากรงเข้ากรงเข้ากรง เดี๋ยวอย่ารีบร้อนไปไหน อุ้ยได้ไหม เนี่ยเห็นไหม ได้เจ็บไหมเนี่ย เห็นขนมรีบเข้ากรงเลย อ่ะสวยๆก่อน สวยๆก่อน สวยๆก่อนเข้ากรงก่อนเข้ากรงก่อน มาเข้ากรงก่อน เออกลัวไม่ได้กิน อ่ะ อ่ะสวยสวย สวยสวย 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 สวยสวยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบกินได้ เดี๋ยวก่อน ปิดกรงก่อนนะคะ อ่ะเอาในกรงอีกสวยๆ สวยๆค่ะวันนี้สวยๆนิ่งนิ่งนิ่ง เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กินได้ เก่งครับเก่ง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 